อย่าเพิ่งสร้างแบรนด์ ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ หลายๆ คนที่เข้ามาในโลกออนไลน์ใช่ไหมครับ ต้องการที่จะสร้างแบรนด์ ต้องการที่จะขายของออนไลน์ เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราสร้างแบรนด์แล้วเนี่ย มันถึงขายของไม่ได้ ลูกค้าไม่สนใจเราก็ไปโพสต์เราก็ซื้อของมาแล้วคือ ผมจะบอกคุณเลยนะครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ย ถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้ <laughs> คุณจะเสียเวลาคุณจะเสียเงินในการลงทุนเสียอะไรไปฟรีๆหลายอย่างเยอะมากนะครับ สิ่งที่คุณต้องรู้สิ่งหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะสร้างแบรนด์ก็คือ คุณจะดึงดูดสายตาของคนได้ยังไง โลกออนไลน์มีแค่นี้นะครับ การที่คุณดึงดูดสายตาของคนเนี่ย มันจะทำให้คนเข้ามาสนใจคุณ คุณคิดดูว่าคนทุกคนที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกมาให้ความรู้ ออกมาทำความบันเทิง แบบว่าอาจจะเป็นช่องทีวี หรือว่าเป็นพวกยูทูบเบอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ทุกคนออกมาทำอะไรหลายอย่างหมดเลยนะทำคอนเทนต์หรือคนที่ออกมาขายของด้วย แต่ละคนทำอะไรหลายอย่างมาก แต่ทุกคนต้องการแค่สิ่งเดียว ก็คือสายตาของคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะสร้างแบรนด์บนโลกออนไลน์ แล้วคุณยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงดีวะให้เราสามารถที่จะดึงดูดสายตาของคนได้เนี่ย คุณจะไม่มีทางสร้างแบรนด์ได้ ผมบอกได้เลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มกลับมานั่งคิดแล้วนะครับว่า ถ้าคุณจะสร้างแบรนด์บนโลกออนไลน์เนี่ย คุณจะต้อง ทำยังไงดีให้ดึงดูดสายตาคนได้ เช่น คุณอาจจะวิธีที่ง่ายสุดวิธีเลยนะ ออกมาให้ความรู้ หมายความว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับสิ่งที่คุณขายด้วยถูกไหม ถ้าคุณขายดอกไม้เนี่ย คุณก็ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับคนว่า ดอกไม้เนี่ยมีวิธีการเก็บรักษายังไง มีวิธีการจัดช่อดอกไม้ยังไงถูกไหม หรือถ้าคุณทำเกี่ยวกับน้ำหอมเนี่ย คุณก็ออกมาให้ความรู้คนว่าเฮ้ยน้ำหอมเนี่ยมันใช้ยังไง มียี่ห้อไหนบ้าง หรือน้ำหอมคุณถ้ามีกิมมิคแบบว่าผสมกันได้อะแบบไอ้น้ำหอมขวด A เนี่ยผสมขวด B ได้ออกมาเป็นกลิ่นใหม่อะไรแบบเนี้ยคุณก็ออกมาให้ความรู้คนได้ถูกไหม หรือ2คุณจะทำเป็นแนวความบันเทิงก็ได้นะครับ เช่นแบบว่าคุณออกมาทำเป็นเหมือนพวกยูทูบเบอร์ที่แบบว่ามาทำไลฟ์สไตล์อะ ออกมาโชว์ไลฟ์สไตล์ให้คนดูสนุกสนาน หรือว่าทำคลิปตลกหรือทำอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องคิดนะครับว่าคุณจะทำคอนเทนต์อะไรออกมาเพื่อดึงดูดสายตาคน คุณอย่าหวังนะครับผมเห็นหลายคนที่ทำเยอะมากคือ เราจะขายของเนี่ยเรามาแต่แบบว่า คือ <laughs> เปิดหน้าเพจเรามาปุ๊บเนี่ยมีแต่สินค้าเต็มหมดเลยสินค้าชิ้นนู้นสินค้าชิ้นนี้แล้วก็คุณบอกแค่ราคากี่บาทนะสินค้านี้ราคากี่บาทสินค้านู้นราคาเท่าไหร่ราคาเท่านั้นราคาเท่านี้แล้วคุณก็หวังแต่วิธีการที่คุณจะขายแบบนี้คุณจะแบบว่ามาโพสต์แต่ของขายอย่างเดียว วิธีนี้มันไม่ work นะครับคือมันอาจจะมีคนที่ขายได้บ้างแต่ว่า <laughs> มันเล็กน้อยผมก็เลยมันเล็กน้อย ถ้าคุณยังทำแบบนี้เนี่ยหยุดทำนะครับคุณต้องหาคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับจิตวิทยาในการขายของจิตวิทยาในการคุยกับลูกค้านะครับก็สามารถติดตามผมได้นะครับที่ Facebook Fanpage เควินอ่านคนได้ยอดขายดีขอบคุณครับ